และมันมีสัญญาณบ่งชี้ที่การแชร์อำนาจตามที่ อินโดนีเซียกำลังพยายามทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ยแชร์อำนาจกันระหว่าง มินอองไลน์กับพรรค เอ็น แอล ดี ขององซานซูจีซึ่งเป็นแกนนำสำคัญของพรรคสันนิบาตพรรค เอ็น แอล ดี ขององซานซูจีก็จะชนะพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ในขั้นตอนสุดท้ายคือเบ็ดเสร็จ เรายังไม่รู้เลยว่า ปืนมันจ่ออยู่ข้างบ้านแล้ว ปลายกระบอกปืนหันมาที่คนไทยแล้ว แล้วถ้ายังไม่รู้ ถ้าเสียหายหายนะวิบัติไปหรือเสียชีวิตไป ก็เสียชีวิตแบบงงๆตายแบบงงๆล่มสลายแบบงงๆว่าเออ เราล่มสลายได้อย่างไร นี่ไงครับจึงต้องพูดให้ฟัง ในพื้นที่เอเชียมีพื้นที่ที่จะต้องทะเลาะกัน และจะขยายเป็นความรุนแรงถึงขนาดอาวุธ อยู่สามพื้นที่ พื้นที่ที่หนึ่งก็คือบริเวณทะเลเหลืองลากขึ้นมาจนถึง ช่องแคบไต้หวัน ทะเลเหลืองก็จะมีคาบสมุทรเกาหลีญี่ปุ่นลากลงมาจนถึงช่องแคบไต้หวัน นั่นคือทะเลจีนตะวันออกนี่คือพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่ความขัดแย้ง และเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสปะทะกันด้วยอาวุธอยู่ตลอดเวลา เกาหลีเหนือเขาก็ยิงขีปนาวุธข้ามญี่ปุ่นข้ามเกาหลีใต้ ยิงมาจนถึงใกล้ ฐานทัพ ของสหรัฐอเมริกาแถวเกาะโอกินาวาด้วยซ้ำ นี่ นี่คือบริเวณทะเลเหลืองและช่องแคบไต้หวันและทะเลจีนตะวันออกซึ่งมันพ่วงกัน นี่คือพื้นที่ที่หนึ่ง พื้นที่ที่สองก็คือ แถบหมู่เกาะปะการังทั้งหมด บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกเชื่อมกับทะเลจีนใต้อ้อมไปถึงปลายแหลมยวน ตั้งแต่ใกล้ๆเกาะไหหลำหมู่เกาะพาเลเซลต่ำลงมาหมู่เกาะสแปตลี่และต่ำลงมาจนถึงแนวหมู่เกาะปะการังมิซี่ไปจนสุดสันดอนโทมัสที่สอง ลามไปที่ไหนครับตั้งแต่ติดไหหลำมาจนถึงฟิลิปปินส์มาจนถึงอินโดนีเซียถึงบรูไน เวียดนาม ที่หึ่มหึ่มเอาเรือชนกันอยู่ระหว่างกองทัพ จีนกับกองทัพฟิลิปปินส์นะครับ ที่ออกข่าวหลายรอบหลายรอบหลายรอบแล้ว เหลือแต่เขาเอาปืนยิงกัน และต้องบอกว่าพื้นที่นี้ก็สุ่มเสี่ยงและไม่รู้ว่าความอดทนอดกลั้น ของประธานาธิบดี บองบอง มาโกส ซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ต่อจากนายดูเตเต้ นายดูเตเต้นี่คือประธานาธิบดีคนก่อนและนายดูเตเต้คือคนที่โปรรัสเซียกับโปรจีน ไม่ยอมมีปัญหากับรัสเซีย ไม่ยอมมีปัญหากับจีนอาวุธยุทโธปกรณ์ชอบจากรัสเซียเป็นส่วนใหญ่ ความสัมพันธ์อันดีระหว่างดูเตเต้กับปักกิ่ง ระหว่างมะนิลากับปักกิ่ง แน่นแฟ้น แต่พอเปลี่ยนประธานาธิบดีจากดูเตเต้มาเป็นบองบองมาโกส บองบองมาโกสนี่ก็คือสาย ของสหรัฐอเมริกาตั้งแต่พ่อของเขา เฟอร์ดินานด์มาโกส ถูกประธานถูกประชาชนชาวฟิลิปปินส์โค่น หนีไปอยู่ฮาวายแล้วก็เสียชีวิตที่นั่น ครอบครัวก็ค่อยทยอยกลับมา ภรรยาเขา ก็มาเป็นวุฒิสมาชิกลูกชายก็มาเป็นสมาชิกวุฒิสมาชิก และสุดท้ายก็ได้เป็นประธานาธิบดี ตอนนี้ใกล้ชิดอเมริกามากครับ และกำลังเริ่มเจรจากันที่จะให้สหรัฐอเมริกามาดำเนินการตั้ง ฐานทัพเรือที่อ่าวซูบิกซึ่งเคยเป็นของสหรัฐอเมริกาดั้งเดิมแต่ถูกขับไล่ออกไปจากการล่มสลายของประธานาธิบดีมาโกสนี่เขาเจรจากัน ซ้อมรบร่วมกันระหว่างฟิลิปปินส์กับสหรัฐอเมริกาหลายรอบแล้ว เสนาธิการทหาร ผู้บัญชาการกองเรือที่เจ็ด ทั้งเสนาธิการทหารใหญ่ของสหรัฐอเมริกาทั้งผู้บัญชาการกองเรือที่เจ็ดที่ควบคุมดูแลมหาสมุทรแปซิฟิก ของสหรัฐอเมริกาก็มาที่ฟิลิปปินส์หลายต่อหลายครั้ง น่ากลัวครับพื้นที่ตรงนี้ แต่ที่น่ากลัวมากที่สุด คือ ยิงกันแล้ว ฆ่ากันแล้ว คืออินโดจีน อินโดจีนซึ่ง มีแผ่นดินพม่า ฝั่ง ตะวันออกของแม่น้ำ อิรวดี รวมอยู่ในอินโดจีนด้วย ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำอิรวดีลากยาวมาจนถึงแม่น้ำสารวินลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาลุ่มแม่น้ำโขงยาวไปจนถึง ทะเลจีนใต้ นี่คืออินโดจีน ไปจนถึงปลายแหลมมาลายูนี่คือพื้นที่อินโดจีนและเป็นพื้นที่ที่สหรัฐอเมริกาปรารถนามากที่สุดในโลก ในปัจจุบัน เพราะถ้าสามารถจัดการควบคุมปิดล้อม มีอิทธิฤทธิอิทธิพลเหนือ พื้นที่อินโดจีนได้ จะปิดทางออกทะเลด้านใต้ด้านอ่าว เบงกอลด้านมหาสมุทรแปซิฟิกด้านช่องแคบมาลากา หรือออกทะเลอันดามันเนี่ยมหาสมุทรอินเดียของจีนได้ จีนจะออกทะเลได้เฉพาะพื้นที่ ทะเลจีนตะวันออก และก็มหาสมุทรแปซิฟิกเท่านั้น นั่นหมายถึงว่า สหรัฐอเมริกาควบคุมการออกทะเลของจีนได้อย่างเบ็ดเสร็จ นี่เป็นยุทธศาสตร์ของเขา เมื่อเรารู้แล้ว ว่าตอนนี้เขาหวังแล้วล่ะ เขาจะเอาแน่นอนล่ะ ตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก แล้วเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นครับตอน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือเขากำลังจุดชนวนสงครามใหญ่ ในเมียนมา จะด้วยเพราะพี่น้องประชาชนชาวเมียนมาเองซึ่งเกลียด รังเกียจ แค้น เผด็จการทหารมาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุคสมัยของนายพลเนวิน เข้ามายึดอำนาจปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ลากยาวมา เผด็จการทหารล่าสุดก็คือ พลเอกมินอ่องหล่าย ชาวพม่าลุกขึ้นมาสู้ มีหลายคนถามผมว่าวัยรุ่นชาวพม่าเขาเหมือนวัยรุ่นไทยไหม วัยรุ่นชาวพม่าเขาตั้งแก๊งกันเขาออกไปยิงกันตามงาน ไปยิงกันตามงานวัด ตามเวทีหมอลำตามงานแต่งงานหรือ ไปเป็นโจไปยิงสถาบันไปยิงโรงเรียนฝั่งตรงข้ามวัยรุ่นพม่าเขาเป็นอย่างนั้นไหม นี่ถามผม ผมก็ตอบว่า วัยรุ่นพม่าก็ ยิงกันเหมือนกันครับแต่วัยรุ่นพม่าคนหนุ่มคนสาวพม่าเขาไม่ยิงพวกเดียวกันเองเขาไปยิงทหารพม่าตาย เขาไปยิงทหารของมินออนไลน์ เขาไม่ได้ต้องดื่มเหล้า ยอมใจ แล้วไปเที่ยวหน้าเวทีหมอลำแล้วชักปืนขู่ยิงคู่อริหมู่บ้าน ฝ่ายตรงข้ามแก๊งฝ่ายตรงข้ามไม่มี เขาลุกขึ้นมาจับปืนแล้วก็ไปยิงผู้นำ ยิงนายทหาร ยิงลูกน้องมินออนไลน์ตาย ก็ไม่ได้เสียเวลาที่จะมายิงโรงเรียนช่างกลหรือโรงเรียนที่อยู่ตรงข้ามกันหรือโรงเรียนที่ไม่ชอบขี้หน้ากันเพราะมันไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงประเทศเขา กระสุนแต่ละนัดที่ปล่อยออกไปมันต้องมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง นี่คือความคิดของคนรุ่นใหม่ชาวพม่า ดังนั้นเมื่อคนเขาคิดกันอย่างนี้แล้ว มันก็ยากแล้วครับ ที่เหตุการณ์จะสงบจนกว่า จนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะชนะ ผมต้องบอกท่านที่รบทั้งหลายต่อไปอีกนะครับว่าขณะนี้การต่อสู้ ระหว่างกองกำลัง เอส เอ ซี ของมินออนไลน์ เกิดขึ้นอยู่ใน แปด รัฐ แปดภูมิภาคหลักๆของเมียนมา นั่นคือในรัฐฉาน ในรัฐคชินในรัฐคยารัฐกะเหรี่ยงรัฐมอญและก็ ภูมิภาคตะนาวศรี ส่วนติดอินเดียบังคลาเทศก็รัฐชินรัฐยะไข่ และก็ภูมิภาคสกาย แปดเก้าแห่งที่กำลังสู้กันอย่างดุเดือดอย่างเอาเป็นเอาตาย แล้วใครได้เปรียบ ท่านทั้งหลายครับคนที่ได้เปรียบตอนนี้ก็คือรัฐบาล เอ็น ยู จี เพราะล่าสุด จากที่อินโดนีเซีย เขา เป็นประธานอาเซียน และเขาก็ดำเนินการเจรจากับ พลเอกอาวุโสมินออนไลน์และฝั่งรัฐบาล เอ็น ยู จี ก็คือนางองซานซูจีอย่างเข้มข้น และเขาบอกว่ามันมีข่าวเชิงบวก ซึ่ง หนทางก็คือการแบ่งอำนาจรัฐกัน ระหว่างพลเอกอาวุโสมินออนไลน์ และ รัฐบาล เอ็น ยู จี ผมต้องบอกท่านทั้งหลายครับเรื่องของการแบ่งอำนาจกันนั้นมันเกิดขึ้น ในภูมิภาคอินโดจีนเนี่ยอย่างน้อยสามเหตุการณ์นะ เหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือการแบ่งอำนาจกัน ระหว่างฝั่งโงดินเดียม กับท่านโฮจิมินห์ โงดินเดียมก็ได้ เวียดนามใต้ไป โฮจิมินห์ก็ได้เวียดนามเหนือไปใช้เส้นขนานที่ สิบหกแบ่งประเทศเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ ในประเทศลาวก็ มีการแชร์อำนาจกัน ระหว่างราวฝ่ายขวาก็คือราวที่เป็นของกษัตริย์ สว่างวัฒนา ซึ่งมีตระกูลชนะนิกรนี่เป็นแกนนำหลัก มีเจ้าสุวรรณภูมามาเป็นแกนนำด้วย แชร์อำนาจกันกับกลุ่มลาวอิสระหรือพรรคปฏิวัติประชาชนลาวนี่ ซึ่งมีทั้ง เจ้าสุภานุวงศ์ท่านไกรสอนพรหมวิหารไล่มาหนูฮัก ไล่มาภูมิวงวิจิตรไล่มานี่ขั้นคำไตศรีพันดอนที่ยังคง มีชีวิตอยู่ นี่ก็แชร์อำนาจกันครับระหว่างลาวฝ่ายกษัตริย์กับลาวฝ่ายปฏิวัติ อยู่ที่กัมพูชานี่เห็นชัดที่สุดครับเขมรสามฝ่ายเขมรสองฝ่ายเขมรสี่ฝ่ายนู่นน่ะตั้งแต่ฝั่งของเจ้าสีหนุ ฝั่งของเฮงสำลิน ฝั่งของพรพจน์ ฝั่งของลอนนอนผสมปนเปกันเป็นเขมรสองฝ่ายเขมรสามฝ่ายเขมรสี่ฝ่าย แต่บทสรุปสุดท้ายของการทำการแชร์อำนาจกันก็คือสุดท้ายแล้วจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะเสมอ และจะเป็นการชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แบ่งประเทศเป็นเวียดนามเหนือเวียดนามใต้สุดท้ายก็รบกันเป็นสงครามเวียดนามและเวียดนามเหนือก็ชนะ คนเวียดนามใต้ผู้นำก็ต้องหนีไป สหรัฐอเมริกาก็ต้องถอนกำลังไป เหมือนที่ ในลาวหลังจากแชร์อำนาจกันนับได้เพียงแค่หกเดือน แชร์อำนาจกันหมายถึงอะไรครับมีนายกรัฐมนตรีสองคน คนหนึ่งมาจากลาวฝั่งกษัตริย์ สว่างวัฒนาลาวฝ่ายขวา หรือเขาเรียกว่าแนวลาวฮักชาติ ฝั่งหนึ่งมาจากแนวลาวอิสระหรือพรรคประชาชนปฏิวัติลาวมีนายกสองคนรัฐมนตรีสองคน เจ้าแขวงสองคนเจ้าเมืองสองคน ตาแสงสองคนผู้ใหญ่บ้านสองคน ตาแสงก็คือกำนันเนี่ย มีฝั่งละสองฝั่งละสองฝั่งละสอง ครบหกเดือนเท่านั้นแหละครับ นายกรัฐมนตรีฝั่งลาวปฏิวัติเนี่ยฝั่งลาวอิสระก็จับนายกรัฐมนตรีฝั่งลาวรักชาติเนี่ยหรือฝั่งพระมหากษัตริย์ลาวเนี่ย <laughs> จับเลยจับรองนายกจับเจ้าแขวงจับนายอำเภอจับเจ้าเมืองนี่จับตาแสงหรือกำนันจับผู้ใหญ่บ้านนี่จับหมดนะครับ ภายในหกเดือนเสร็จแล้วก็ขนกันไป สัมมนาเนี่ย เจ้ามหาชีวิตสว่างวัฒนาก็ต้องไปสัมมนากับเขาด้วย ออกจากเวียงจันทร์ไป ออกจากหลวงพระบางไป พระประยุรญาติทั้งหลายนี่ พรรคประชาชนปฏิวัติลาวเอาไปสัมมนาสัมมนาจนกระทั่ง เสียชีวิตสิ้นพระชนกันไป เหมือนกันครับ กัมพูชา เจ้าสีหนุ ถูกลอนนอนโค่น ลอนนอนมาเป็นประธานาธิบดีเจ้าสีหนุหลังจากทะเลาะกับพลพตก็ไปอยู่กับพลพตร่วมกัน เฮงสำลินอยู่กับพลพต สุดท้ายทะเลาะกับพลพตก็มาตั้งเฮงสำลินมาตั้งสมเด็จฮุนเซนสมัยก่อนเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วก็ขึ้นมาเป็นนายกตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าปีสู้กันไปเป็นสงครามกลางเมืองสุดท้ายลอนนอนก็แพ้ เขมรแดงของพลพตก็แพ้ แชร์อำนาจกันระหว่าง เจ้าสีหนุกับเฮงสำลินสุดท้ายเจ้าสีหนุก็ต้องยอม เฮงสำลินก็ขึ้นมากลุ่มเฮงสำลิน สมเด็จเจียซิมสมเด็จฮุนเซนนี่อยู่กับเฮงสำลินหมดนะฮะ นี่ก็เลยเป็นการชัยชนะอย่างเด็ดขาดของ พรรคประชาชนกัมพูชานี่ ก็คือกลุ่มเฮงสำลิน เมื่อประวัติศาสตร์มันเป็นอย่างนี้มันไม่ผิดเพี้ยนไป กัมพม่าก็ต้องเป็นด้วย การแชร์อำนาจกันที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะแต่ผมยังไม่เชื่อนะว่าจะเกิดขึ้นได้เพราะมันเห็นจุดจบนะ และมันมีสัญญาณบ่งชี้ที่การแชร์อำนาจตามที่ อินโดนีเซียกำลังพยายามทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ยแชร์อำนาจกันระหว่าง มินอองไลน์กับพรรค เอ็น แอล ดี ขององซานซูจีซึ่งเป็นแกนนำสำคัญของพรรคสันนิบาต แห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยที่ไปเป็นแกนนำสำคัญของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ เพราะสุดท้ายแล้วรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติขององซานซูจีก็ต้องเอาชนะมินอองไลน์ได้ เหมือนที่ท่านโฮจิมินห์ชนะ โงดินเดียมจากเวียดนามใต้ เหมือนที่ลาวอิสระเอาชนะลาวฮักชาติแนวลาวฮักชาติของฝั่งกษัตริย์ได้ เหมือนที่เฮงสำลินชนะเบ็ดเสร็จ ในกัมพูชาได้ ดังนั้นในพม่าในเมียนมาพรรค เอ็น แอล ดี ขององซานซูจีก็จะชนะพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ในขั้นตอนสุดท้ายคือเบ็ดเสร็จ นี่มันเป็นคำตอบ ที่หลายคนก็ทราบ วันนี้ครับ ในพื้นที่โกงก้างถือว่า เบ็ดเสร็จแล้ว กองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติพม่าของโกงก้างกองทัพตะอางกองทัพอารักัน พี ดี เอฟ ได้ควบคุมปิดล้อมพื้นที่ไว้ คนไทยสองร้อยกว่าคนก็ออกมาไม่ได้ แล้วกำลังขยาย พื้นที่ควบคุม ลงมาจากโกงก้างลงมายึดจะต้องยึดแสนหวีจะต้องยึดมาเรื่อยๆกองทัพของเจ้ายอดศึก เอส เอส เอ ฉาน State Army จะตัดสินใจจะเข้าร่วมปฏิบัติการทางทหารครั้งนี้ไหมหลังงานทอดกฐินแล้วเสร็จนี่เขากำลังทอดกฐินกันอยู่ที่ดอยไตแลง นี่ผมมาแจ้งกับท่านทั้งหลายทราบนะครับ ใครที่อยู่แถวเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนอยากไปทอดกฐินกับเจ้ายอดศึกก็ไปครับที่ดอยไตแลง <laughs> ก็ก็กำลังจะทอดกฐินกันอยู่ เอาละครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับ นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่ารัฐฉานกำลังจะเป็นรัฐแรก ที่ อิทธิพล ของกำลังทหารของมินอ่องหล่าย ล่มสลาย ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ ภาษาทางทหารบอกว่า out of control ม้าหลุดเชือกแล้ว ควบคุมไม่ได้ นั่นคือรัฐฉาน